ซึ่งเป็นการขยายโอกาสทางด้านการศึกษาให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้น และผู้บริหารของบริษัท True Corporation จะให้สามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศ
วันนี้ขยายโครงการ มาสู่จังหวัดสงขลาที่จะทำให้ ประชาชนส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ ขยายตัวได้อย่างรวดเร็วโฟน หรืออุปกรณ์ที่มี Wi-Fi ติดอยู่ในตัว
เช่นการจัดระบบห้องสมุดการบริหารงานของฝ่ายธุรการพัฒนาศักยภาพของทรัพยากรบุคคลในจังหวัด โดยยกระดับ
กระจายกันไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ของกลุ่ม TRUE ได้พูดเมื่อสักครู่นะครับการให้พี่น้องประชาชนมาสู่ประเทศครับภายในไตรมาสสองของปีหน้าเราเชื่อว่าเราน่าจะจุดบริการ ไอ ซี free Wi-Fi นี้ครับกระจายไปในพื้นที่สาธารณะโครงการนี้โดยขณะนี้เนี่ยนะครับได้พื้นที่ให้บริการที่ชื่อว่าสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับทั้งนี้หลังนะครับนอกจากนี้ยังการเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาทรัพยากรแน่นที่สุดครับการมีอินเทอร์เน็ตความสูงไร้สายมีการใช้ถึงความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่างกระทรวงไอ
ICT Free Wi-Fi ซึ่งผมมั่นใจว่าโครงการนี้ จะสร้างคุณประโยชน์และมอบคุณภาพชีวิตที่ดียิ่ง
หนึ่ง ขอเสียงปรบมือ search หา Wi-Fi ครับ แล้วจะขึ้นคำว่า ICT Free Wi-Fi ครับเปิด device นะครับ เปิด Wi-Fi on นะครับ แล้วจะขึ้นมาเลยครับ ICT Free Wi-Fi นะครับ
ไปครับ แล้วก็เราก็จะมีบริการแบบ Open Source ไปใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สมรรถนะไม่สูง
ครับเป็นเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ มีนโยบายในการที่จะให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไร้สายในพื้นที่สาธารณะนะครับ โดยรัฐบาลก็มีเป้าหมายที่จะลดความเหลื่อมล้ำนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั่วไปนั้นสามารถที่จะเข้าถึง ICT นะครับสามารถที่จะนำเอาเรื่องของ ICT มามาใช้ประโยชน์กับการดำรงชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตประจำวันจะทำให้เกิดความสะดวกสบายทำให้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วก็เป็นการ ยกระดับนะครับคุณภาพชีวิตด้วย วันนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับว่าเรื่องของ ICT ก็เข้ามาเป็นปัจจัยที่ห้าเป็นความสำคัญเป็นความต้องการที่พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนั้น มีความประสงค์อยากจะใช้บริการแต่ด้วยขีดจำกัดในเรื่องของการให้บริการเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้ความทั่วถึงในการให้บริการนั้นยังยังไม่ครอบคลุมความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนในลักษณะแบบนี้แหละครับจะทำให้ความเหลื่อมล้ำเหล่านั้นลดช่องว่างลงนะครับพื้นที่ครอบคลุมจะมีครอบคลุมไปถึงเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดและก็พี่น้องประชาชนทุกคนจะสามารถที่จะมีกำลังนะครับในการที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารโดยใช้ การให้บริการที่ได้รับความร่วมมือ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงโดยไม่ต้องคิดค่าใช้จ่ายแบบนี้ครับ